สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสารครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใส่โทนนะครับ ตัวนี้นะครับ icom สองสี่ศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับ ครับ ครับเอาเรามาเริ่มเลยนะครับว่าใส่โทนยังไง ใส่โทนนี้นะครับ ก็ คือหมายความว่าเรามี สัก ห้าคนขึ้นไปนะครับ หรือสองคนขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับ คือใส่โทนไว้นะครับ ไม่ให้คนอื่นวอเข้ามาหาเราได้นะครับนะครับ ถ้าเราใส่โทนเข้าไปปุ๊บเนี่ยคนอื่นจะวอมาหาเราไม่ได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีใส่โทนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ นะครับอ่าผมจะใส่เป็นอ่ามันจะมีเนี่ยเลือกเราเลือกช่องนะครับ อ่าเลือกช่องให้ตรงกันนะครับอ่าสมมติว่าผมใส่เป็นผมใช้ช่องที่หนึ่งนะครับ อ่านะครับมีห้าคนก็ ทุกคนก็ช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่โทนให้ตรงกันด้วยนะครับอ่าเรามาเริ่มใส่โทนเลยนะครับ วิธีใส่โทนนะครับ กด F ครับ กด F กดเจ็ดครับเห็นไหมครับปุ๊บอ่าอันนี้มันโทนมันปิดอยู่นะครับ แล้วก็เปิดโทนครับ กดลูกศรขึ้นครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ อันนี้มันจะมีอยู่สองร้อยกว่าโทนครับ เราก็เลือกเอาว่าจะใส่โทนไหนนะครับอ่านี่ครับเลือกเอา นะครับ อ่าสองร้อยกว่าโทนนะครับอ่า เอาง่ายๆอ่ะผมสมมุติโทนเก้านะครับ ได้โทนเก้านะครับ นี่ครับ ได้เก้าแล้วกด F ยืนยันครับ ปึ๊บ อ่าแค่นี้เองครับง่ายๆครับนี่ครับมาแล้วโทนครับสัญลักษณ์ลำโพงนะครับเห็นไหมครับ อ่าสัญลักษณ์ลำโพงบนเลขศูนย์นะครับเนี่ยคือใส่โทน นะครับอันนี้ อ่าคนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับอ่านะครับถ้าจะวอมาก็ต้องมาเอาโทนให้ตรงกันนะครับถึงจะใส่โทนได้นะครับ อ่าครับ ส่วนโทนนะครับมันจะมีสองโทนนะครับ โทนดิจิตอลนะครับแล้วก็โทนธรรมดานะครับเมื่อกี้นี้ผมใส่โทนธรรมดานะครับทีนี้โทนดิจิตอลนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ กด F ครับ อ่านี่ครับเป็นโทนนี่ธรรมดา นะครับถ้าโทนดิจิตอลนะครับ กดดอกจันครับปุ๊บเห็นไหมครับ สังเกตจะเป็นอย่างนี้นะครับตัว D ขึ้นก่อนนะคือดิจิตอลนะครับเราก็เลือกเอาเหมือนกันครับตัวนี้ก็ อ่านะครับมีหลายโทนเหมือนกันครับอ่าครับ สมมติว่าเอาโทน อ่าเก้านะครับผมเอาโทนเก้านะครับ ก็กด F ยืนยัน นี่ครับแค่นี้เองครับ สัญลักษณ์โทนดิจิตอลจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัว D นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นตัว D นี่คือโทนดิจิตอลนะครับ ก็ไปใส่โทนให้ตรงกันแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับอ่าคนอื่นก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ อ่าครับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมนะครับครับโอกาสหน้าจะมาแนะนำ ตัวใหม่ให้ชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ